สวัสดีค่ะ พบกันกับ Twinflame Thailand สามหกเก้า นะคะ เป็นช่องที่ พูดถึงเรื่องของพลังงาน จิตวิญญาณนะคะ ข้อความจากจักรวาล รวมไปถึงภารกิจ ภารกิจทางด้านจิตวิญญาณ ความรักความสัมพันธ์นะคะ ช่องของเราแนวทางของเราก็จะอ่านแนวเกี่ยวกับการตื่นรู้เลย องค์ความรู้เลย แล้วก็เรื่องของภารกิจเลยนะคะ ส่วนในชีวิตประจำวัน เอ่อ ความรู้สึกนึกคิดต่างๆ ทุกคนทุกท่านก็สามารถนำข้อความไปปรับใช้ นะคะ หรือเราอาจจะมี keyword มีข้อความความรู้สึกนึกคิดของคุณของใคร เข้ามาเสริมด้วย แล้วแต่เลยว่าพลังงานในไพ่จะออกมาเป็นอะไร ข้อความที่ผู้อ่าน channeling จากจักรวาลออกมา ผ่านจิตออกไปจะเป็นข้อความอะไรนะ เดี๋ยววันนี้เรามาลุ้นกันมาชมกันนะคะ เราจะมาดูว่าพลังงานที่เข้ามาในคลิปนี้ของช่องเรา เป็นช่อง Twin Flame Thailand สามหกเก้า Twin Flame คือคู่รักภารกิจ คู่รักศักดิ์สิทธิ์ คู่รักทางจิตวิญญาณ ส่วนจะเป็นคู่รักที่มีกายภาพมาเจอมารักมาครองคู่กันไหม ได้วนกลับมากันไหม อยู่ที่แผนจิตวิญญาณของคุณ อยู่ที่ Soul Plan ของคุณ แผนจิตวิญญาณอยู่ที่ Higher Self นะคะ เรามาลุ้นกัน ทำสมาธิกับเสียง กับคลิป กับผู้อ่านการมองจอหรือไม่มองจอ นะคะ มาลุ้นกันว่าพลังงานในคลิปนี้ ช่อง Twin Flame แต่พลังงานจะออกมาเป็น Twin Flame หรือเปล่า หรือจะเป็น Twin Ray หรือจะเป็น False Twin หรือจะเป็น Soulmate and Soulmate นะคะ หรือว่าใครยังมีพลังงานทางคู่ทางโลกแบบคู่กรรม เราก็มาลุ้นกัน และมาฟัง keyword ฟัง guideline แนวทางกันนะคะ วันนี้พลังงานของใครจะเข้ามาในคลิป ว้าว เป็นพลังงาน Soulmate ขึ้นมาใบแรก นะ อาจจะเป็น Soulmate ที่มีคู่เป็น Soulmate ก็คือคู่บุญคู่บารมี คู่ชีวิต นะคะ ที่จะได้มาพบมาเจอกันมาเป็นคู่กัน หรือจะเป็น Twin Ray มีพลังงาน Soulmate ออกมาแบบนี้นะคะ อาจจะเป็น Twin Ray ก็ได้ เพราะ Twin Ray คือคนตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณที่มาทำภารกิจเดี่ยว โดยมี Soulmate มาเป็นคู่สะท้อน คู่ทำภารกิจนะคะ เป็นสองดวงจิต สองพลังงาน สอง สองชีวิต สองเหตุการณ์ หรือจะเป็นครอบครัวของเรา พลังงาน Soulmate เนี่ยอยู่ใน คู่ทางโลกก็ได้ หรืออยู่ในคู่จิตวิญญาณก็ได้ คุณมีพลังงานอะไรอีก One with Self แนวโน้มไปในทางของ Twin Ray นะคะ One with Self คือมาเป็นหนึ่งเดียวกับตัวเอง นะคะ เป็นหนึ่งเดียวกับตัวเอง เห็นไหม แปลว่ามา reunion กับตัวเอง มาหลอมรวมกับตัวเอง มากลับคืนสู่ตัวเอง มาตื่นรู้ทางด้านจิตวิญญาณกับตัวเอง blossoming คือการเบิกบานเบ่งบาน บานออกมา น่าจะหมายถึงการตื่นรู้เบิกบานนะคะ เป็นผู้ตื่น ผู้รู้ ผู้เบิกบาน มาตื่นรู้นั่นเอง และมาทำภารกิจการตื่นรู้ผ่าน soulmate นะคะ ทำงานเดี่ยว ตื่นรู้เอง ตื่นรู้กับเรา เพราะเราเกิดมาคนเดียว เราจะจากโลกนี้ไปคนเดียว แต่ระหว่างทางเนี่ยเราจะพบเจอใคร นะคะ ตื่นรู้กับใคร soulmate ในที่นี้อาจจะเป็นพ่อแม่พี่น้องเรา ครอบครัวเรา หรือแฟน คนที่เราคบ หรือเนื้อคู่ หรืออาจจะเป็นเพื่อน รวมไปถึงสัตว์เลี้ยงก็ได้ แน่นอนคุณจะมาตื่นรู้กับพลังงานเหล่านี้ นะคะอ่ะต่อซิคุณมีพลังงานอะไรในคลิปนี้ Master Alchemist Violet Flame Activation โอ้แนวโน้มเป็น Twin Ray สูงเลยนะคะ เพราะ Soulmate ออกมาใบแรกมาทำภารกิจเป็น Soulmate ให้ตัวเอง เป็น Soulmate ให้กับผู้อื่นแล้วทำภารกิจกับ Soulmate หรือจะทำงานเดี่ยว Separation กันไป ก็ทำงานเดี่ยวไป รู้ว่าเรามีคู่เป็น Soulmate Soulmate Twin Ray เนี่ย ไม่ได้ก็คล้ายๆ Twin Flame เนี่ยคืออาจจะไม่ได้คู่กันก็ได้หรือคู่กันก็ได้ แต่แน่นอนมาเพื่อปลุกกันให้ตื่นรู้ นะคะส่วนคู่กันหรือไม่ต้องเช็คที่ ภารกิจของตนเอง King คุณผู้ชมคุณผู้ฟังอาจจะมีพลังงานของ King ไม่ว่าคุณจะเป็นร่างกายผู้หญิงผู้ชาย แอล จี บี ที คิว พลังงานของราชา พลังงานของ King อ่ะอ๋อไม่เกี่ยวกับกายสภาพหรือตัวตนของคุณ แต่คุณมีพลังงานของ Divine Masculine Divine คือศักดิ์สิทธิ์ Masculine คือ Masculine คือพลังงานของชาย ไม่ใช่ผู้ชาย ไม่ใช่เพศชาย แต่พลังงานชาย อ่าอยู่ในหญิงแท้ก็ได้ อยู่ในหญิง แอล จี บี ที คิว ก็ได้ หรือในชายแท้หรือชาย แอล จี บี ที คิว ก็ได้ เราวัดกันผ่านพลังงาน เป็นพลังงานของหยาง พลังงาน action พลังงานความเป็นผู้นำ มาตื่นรู้ ลุกขึ้นมาตื่นรู้ ลุกขึ้นมา รักในตนเอง ทำภารกิจกับตนเองนั่นแหละค่ะ ไม่ว่าคุณจะมีคู่หรือไม่ก็ตาม Clear Energy Blocks มาเพื่อที่จะแก้กรรม แก้ปม แก้การกระทำของเรา กรรมคือการกระทำ กรรมไม่ใช่กรรมเก่า เราเข้าใจผิดๆว่ากรรมเก่าคือใครบันดาลใคร ใครสร้างสรรค์ให้เรา ไม่มีไม่จริงไม่ใช่ กรรมคือการกระทำของเรา ความคิดของเรา มโนกรรมของเรา ความรู้สึก คำพูด การลงมือทำ ไม่ว่าจะเป็นอดีตชาติ หรือในชาตินี้ในอดีต หรือเมื่อกี้ก็ตาม เราจะต้องเคลียร์ เคลียร์ให้เราอยู่กับปัจจุบัน และฝึกฝนเตรียมตัว ฝึกจิตสุดท้าย ทำคู่กันไป จิตปัจจุบัน จิตสุดท้าย แล้วเคลียร์เหตุการณ์ระหว่างวัน ระหว่างที่เรามีชีวิตมาไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ ทำภารกิจเดี่ยวไปเรื่อยๆ แล้วส่งมอบพลังงานความรักให้กับ soulmate ของเรา คู่ของเรา ครอบครัวหรือใครก็ตามที่เป็นบุคคลอื่นนอกจากตัวเรา เราทำให้เราพลังงานของเรา และทำให้กับผู้อื่นด้วยนะคะ Divine Order Twin Ray คุณมาทำภารกิจให้กับจักรวาล คุณถูกจักรวาลสั่งมา แต่ไม่ใช่สั่งแบบบังคับ คือเป็นคำสั่งที่คุณเต็มจิตเต็มใจ คุณมาเพื่ออยากเรียนรู้โลกใบนี้นะคะ ในภูมิโลกนี้ ในภพมนุษย์นี้ มันเป็นอย่างไร มันมีเกมอะไรให้เล่น มันรักโลภโกรธหลง มันมีทุกข์มีสุขนะคะ ชีวิตคนเรามีเกิด แก่เจ็บตาย มีเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป มีเกิดและโตเป็นเด็กเป็นผู้ใหญ่แก่ชรา คุณมาเรียนรู้เรื่องนี้นะคะ คุณจึงมีพลังงานของความอดทน ลงมา ลงมาฝึกฝนความอดทน ด้วยการเรียนรู้โลก ด้วยการเป็นคุณนี่แหละ ภารกิจไม่ต้องไปตามหาข้างนอก ภารกิจมีตั้งแต่เราเริ่มที่จะเกิดมาแล้ว ก่อนที่เราจะเกิดด้วยซ้ำ เราจึงเอาภารกิจที่เราทำแผนทางจิตวิญญาณมากำหนดว่าเราจะต้องมาเกิดที่ไหน ที่นี่เพื่ออะไร ทำอะไร หาให้เจอ ค้นหาให้เจอ อยู่ในเรา อยู่ที่เราคำตอบนะคะ แล้วเราจะได้ดำเนินชีวิตของเราได้อย่างถูกทิศถูกทาง วันนี้เป็นพลังงานของ Twin Ray ทำงานคู่กับ Soulmate นะ คุณอาจจะเป็นนี่ก็ได้ Divine Masculine ก็ได้นะ หรือจะเป็นพลังงาน Feminine ก็ได้นะ แต่วันนี้เป็น King Divine Masculine เป็นพลังงานชายที่อยู่ในกายสภาพใดก็ได้ อายุมากน้อยได้หมด มีพลังงาน Soulmate มาเพื่อสะท้อนกันเจอกัน Soulmate ไม่ได้มีคนเดียว มีตั้งแต่ต้นชาติขึ้นมาเลย คุณเจอแฟนในวัยเด็ก แฟนในวัยหนุ่มสาว แฟนในวัยโต หรือคนปัจจุบันนี้ก็ตาม นั่นคือ Soulmate หมด ทำภารกิจกับเขา นะคะ ขอบคุณเขา ขอบคุณเธอ ที่มาสะท้อนทำให้ฉันได้ตื่นขึ้น ทำให้ฉันได้ลุกขึ้น ทำให้ฉันได้ทำภารกิจ จะคู่กันได้หรือไม่ อยู่ที่คุณตื่นรู้แค่ไหน คุณตื่นรู้ตัวคุณเองอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ข้อความกันบ้างสั้นๆ ขอดูเป็น situation นะ ว่าสถานการณ์ของ Twin Ray สถานการณ์ของ Twin Ray ในวันนี้ สถานการณ์ของคุณ Wish มีการขอพร มีการหันกลับมาอยู่กับตนเองมากขึ้น หรือถ้ายังไม่มีการทำแบบนี้ก็ได้เวลาที่คุณจะต้องทำละ หันกลับมาอยู่กับตนเอง อย่าไปคาดหวังที่คนอื่น คาดหวังที่ใคร อย่าคาดหวังตัวเอง แต่ปลดปล่อยมัน ให้เกิดเป็นเพียงความหวังอันสวยงาม อธิษฐานนะคะ อธิษฐานในสิ่งที่จะทำให้เราตื่นรู้ รู้แจ้ง เห็นจริง รู้สัจธรรมความจริง และแก้ไขปัญหาชีวิตของเรา ทั้งตัวเรา และเหตุการณ์ต่างๆ unconditional ไร้เงื่อนไข conditional แปลว่าเงื่อนไข Unconditional จึงแปลว่าไร้เงื่อนไข ไร้เงื่อนไขกับตัวเอง อย่าคาดหวังตัวเอง อย่าด้อยค่าตัวเอง อย่าวิ่งตามร้องขอรอคอยอะไรในโลกใบนี้ แต่เรามีความรักได้ เรามีแฟนได้ เรามีคนรักได้ เรารักครอบครัวได้ เรามีความรักอะ แต่ก่อนที่เราจะมีความรักได้ เราต้องเป็นความรักซะก่อน นะคะ เราจะต้องเป็นความรัก รักที่ไร้เงื่อนไข นี่คือภารกิจของ Twin Ray Twin Flame แล้วคนที่ตื่นรู้ทุกคนต้องมารักไร้เงื่อนไข ไร้เงื่อนไขกับโลกใบนี้ เพราะยิ่งเรามีเงื่อนไขกับตัวเอง กับอัตตาตัวตน กับจิตวิญญาณ กับโลกใบนี้ กับใครทั้งหลายทั้งปวง เราจะต้องวนเวียนว่ายตายเกิดอีก เพราะเราเป็นจิตสร้างภพ จิตสร้างภพ เอ่อ จิตสุดท้ายหรือจิตสร้างภพเนี่ย หรือภวังคจิตเนี่ย ไม่จำเป็นต้องรอที่เราจะจากโลกนี้ไปถึงจะเกิดขึ้นนะ เพราะมันเกิดขึ้นตลอด หลังจากจิตปัจจุบันมันก็เป็นจิตที่จะสร้างภพไปเรื่อยๆ สร้างเส้นทางการตื่นรู้การหลับไหลของเราไปเรื่อยๆ นะ สร้างเส้นทางการยกระดับจิตเราไปเรื่อยๆ รักไร้เงื่อนไขจะนำทางคุณเอง ไร้เงื่อนไขไว้ก่อน cleansing ชำระล้าง ปลดปล่อยออกไป ฝึกสมาธิ สมาธิเนี่ยคือบ้านของเรา บ้านที่เราจะต้องให้ความสำคัญที่สุดคือการอยู่กับตัวเองให้เป็น จะสมาธิแบบง่ายๆ แบบยากๆ แบบปฏิบัติแล้วแต่เลย แล้วแต่เรา ไม่มีใครบังคับเรา แต่เราจะต้องทำ เพราะมันเป็นการที่เราได้อยู่กับตนเอง เคลียร์พื้นที่ที่มันเป็นสิ่งลบๆมืดดำ เคลียร์จากกะออก ชำระล้าง ลบล้างสิ่งที่มันเป็นพลังงานลบออก นี่คือหน้าที่ของเรา หน้าที่ของคนที่ตื่นรู้ Twin Ray หรือจะ Twin Flame ก็ตาม ชำระล้างแก้ไขการกระทำปัจจุบัน เพื่อชำระล้างแก้ไขสิ่งเก่าๆ กรรมเก่าการกระทำเก่าแก้ไขไม่ได้ เปลี่ยนอดีตไม่ได้ แต่เราแก้ไขได้ด้วยการสร้างปัจจุบันใหม่ นะคะ ความรัก ความโรแมนติก ความใส่ใจสนใจกัน ความถ้อยทีถ้อยอาศัย การรักตัวเองให้เป็นแล้วเราจะรักผู้อื่นเป็น นะคะ อะไรที่ทำผิดพลาดไปไม่เป็นไร เข้าใจเหตุและผลของมัน และคลีนเคลียร์ออกไป แล้วเริ่มต้นใหม่ เริ่มต้นใหม่นะคะ นี่คือสถานการณ์ของ Twin Ray ในวันนี้ ไม่ว่าคุณจะเจอคู่หรือยังเจออยู่แยกจากกันอยู่ เราต้องลดความคาดหวัง และความยึดมั่นหรือการรอคอย เพราะสิ่งเหล่านี้แหละจะทำให้เราวนเวียนว่ายตายเกิด ทำให้เราไม่มีความสุขและเราพ้นทุกข์ไม่ได้จริง เพราะฉะนั้นอาศัยการเจอกันของคู่ของเรา อาศัยชิงโอกาสการตื่นรู้ครั้งนี้ให้เกิดประโยชน์นะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูข้อความจากคนของคุณ จะเป็นเขาหรือเธอก็ได้ ตัวคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ได้ ฟังได้ทุกพลังงาน อัตตาตัวตน อัตลักษณ์อัตภาพ ทุกลัคนาราศี ทุกวันเดือนปีเกิดนะคะ ดูสิว่าข้อความของคุณนะคะ เดี๋ยวจะเปิดเป็นฝั่งซ้ายของคนของคุณ หรือคนที่เป็นผู้ต้องสงสัย หรือจะเป็นคนรักแล้วแต่เลย อยู่ในสถานะแบบใด เดี๋ยวไพ่จะเล่าเรื่อง ขอดูเป็นข้อความ นะคะ ข้อความของคุณ สิบถ้วยจงมีความสุขนะคะ ความสุขที่สมบูรณ์แบบจะเกิดขึ้นจากภายในจิตใจของเรา เลขสิบคือความเต็มที่สมบูรณ์เต็มพร้อม ถ้วยคือความรู้สึกจิตใจก็คือมโนกรรม มโนกรรมแบ่งเป็นสองอย่างคือความคิดและความรู้สึกนะคะ เราจะต้องคิดบวก เราจะรู้สึกบวก เราอยากรู้สึกแบบไหนเราเปลี่ยนที่ความคิด นะคะ อยากมีความสุขต้องเปลี่ยนที่ความคิด ดูที่ความคิดว่าความคิดเราขาดแคลนขัดสนลำบาก มีความทุกข์วิ่งตามวิ่งหนีวิ่งไล่หรือเปล่านะคะ กลับมามีความสุขอยู่ได้ด้วยตัวเองแบบสิบถ้วย แบบสมบูรณ์ในใจอยู่ได้จริงๆนะคะ อยู่ได้จริงๆ มีความสุขอยู่กับเรื่องเล็กๆ เรื่องง่ายๆ เรื่องใกล้ตัว เรื่องปัจจุบัน มีความสุขให้ได้แม้ว่าจะคิดถึง รอคอย โหยหา ยังสงสัย ยังไม่เข้าใจ ต้องละวางความไม่เข้าใจทั้งหมดทั้งปวง เพราะความไม่เข้าใจก็คือความคิด ก็คืออัตตา ก็คือการยึดในเรื่องในสถานการณ์ในตัวเองตัวตน ปล่อยวาง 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 และสถานการณ์มันจะไหลลื่นไปเอง เพราะมันถูกกำหนดมาโดย soul plan ของเราอยู่แล้ว เราอย่าไปยื้อ อย่าไปต้าน อย่าไปพยายามสร้างเรื่องใหม่ อย่าไปพยายามสร้างเส้นทางใหม่ๆ นะ แต่เราแก้ไขสิ่งเก่าๆด้วยการอยู่กับปัจจุบัน จะสร้างอนาคตให้ดีก็สร้างที่ปัจจุบัน อยากสร้างชีวิตใหม่ นะคะ ก็สร้างที่ปัจจุบัน แต่หมายความว่าเราอย่าไปยื้อ อย่าไปเปลี่ยนเส้นทางที่บางสิ่งบางอย่าง มันควรจะต้องเกิดขึ้น เราต้องแยกแยะให้ได้ว่าสิ่งที่เราสร้างใหม่เพื่ออนาคต คือสิ่งที่เราจะต้องมาทำไง คุณงามความดี การคิดบวก การสร้างชีวิตดีๆที่ระหว่างอยู่ในโลกใบนี้ กับบางสิ่งบางอย่างมันเป็นการรับผลของเรา เราจะต้องมายอมรับมันตามความเป็นจริงแล้วให้มันเกิดขึ้น แล้วแก้ไขมันด้วยการสร้างปัจจุบันใหม่ เห็นไหม มันเป็นอดีตที่ต้องรับผลแหละ แต่ถ้าเราปล่อยให้มันเกิดขึ้น แล้วก็ทุกข์กับมันลากยาวไปปรุงแต่งไปเพลินไป เราก็จะทุกข์อยู่อย่างนั้นไม่สุขสักที แต่ถ้าเรามารับผลยอมรับตามความเป็นจริง แล้วเคลียร์ออก แล้วตัดจบ แล้วเริ่มรีเซ็ตสิ่งดีๆใหม่ให้ชีวิตใหม่ๆเกิดขึ้นในปัจจุบันนะคะ ดูของคนของคุณบ้าง ข้อความของคนของคุณ ว้าว The World คนของคุณอยู่ในโลกของตัวของเขาเองแล้ว อยู่ในโลกของที่จักรวาลก็จัดสรรเช่นกัน เราทำได้แค่มอง มอบความรู้สึกดีๆ ไร้เงื่อนไขกับเขาไป เขาจะมาเล่นเกมอะไร ชีวิตเขาจะเป็นอะไร เราไม่ต้องไป คือไม่ได้ทอดทิ้งทางความรู้สึกอะ เราสามารถส่งพลังงานบวก พลังงานดี พลังงานความรักให้กับเขาได้เลย เต็มที่เลย แต่เราต้องทำให้ตัวเองก่อนแล้วแบ่งปันเขาไป แต่ในชีวิตในเกมมนุษย์ในการเป็นคนน่ะ เรายังไม่ชอบให้ใครมายุ่งวุ่นวายแทรกแซงเช่นกัน เราก็จะไม่ยุ่งวุ่นวายแทรกแซง ความรักแบบ Twin Ray Twin Flame คือความรักแบบ พลัดพรากจากลาก็เข้าใจ จะกลับหวนกลับมาก็รู้จักรอคอยให้เป็น พัฒนาตัวเองไปด้วย เป็นความรักแบบนี้นะคะ ถ้าใครหลายคนเข้าใจว่าต้องครองคู่กันตัวติดกันต้องกลับมาคู่กันสิ นั่นคือความทุกข์ละ นั่นคือการยึดติดยึดมั่นถือมั่นละ ก็จะเป็นความรักแบบทางโลก ต้องระมัดระวังวิธีคิดของเรา เพราะความรักแบบ Twin Flame Twin Ray คือเป็นความรักแบบวิธีคิด มโนกรรม กฎแรงดึงดูด นะคะ การยกระดับจิต การแยกจากกันไปเพื่อตื่นรู้เติบโต การเรียนรู้การสูญเสียของอันเป็นที่รัก สูญเสียคนอันเป็นที่รัก แล้วยอมรับการพลัดพรากจากลา แล้วรักกันอย่างถูกศีลธรรม แม้ว่าตัวเราไม่ได้อยู่ด้วยกัน เห็นไหมมันเป็นความรักที่ไม่มีอยู่ในโลกหรอก แต่เราจะต้องมาทำ คู่ตื่นรู้ คู่ภารกิจศักดิ์สิทธิ์ twin flame หรือจะ twin ray ต้องทำเหมือนกัน งานเดี่ยวเหมือนกัน แค่งานคู่มีส่วนแตกต่างกันเรื่องของพลังงาน เรื่องของโทรจิต เรื่องของโครงสร้าง ดวงจิตวิญญาณนะคะ ก็สามารถเช็คส่วนตัวกันได้ แต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะ มาดูข้อความจิตวิญญาณของคุณบ้าง เก้าเหรียญ ความมั่งคั่งจริงๆอยู่ในตัวของคุณเองนั่นแหละ เราไปตามหาข้างนอก อยากหาเงิน หารายได้เสริมรายได้หลักเมื่อไหร่จะรวย เมื่อไหร่จะมีงาน นี่คือวิธีคิดที่ไม่ผิดนะคะ แต่เป็นวิธีคิดของมิติสามของทางโลก ย้ำว่าไม่ผิด แต่มันเป็นของมิติสามไง เราก็จะผูกมิตร ผูกจิต สร้างภพเกี่ยวกับภาระหน้าที่ต่างๆ เพราะฉะนั้นเราใช้กายภาพของเรากินเดินยืนนั่งนอนทำงานหาเงินด้วยความรู้สึกที่ตื่นรู้ ความเข้าใจในโลก รู้จักสมดุลพอเพียง นะคะ ไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็น แต่เราเป็นและเรามีด้วยตัวของเราเอง ด้วยภายในของเราเองนะคะ ด้วยตัวตนของเรา ด้วยการเงินที่เรามีเราใช้อย่างไร ให้มันเกิดผลเกิดประโยชน์ที่สุด เราร่ำรวยจากข้างใน ข้างในเลยเนี่ย เก้าเหรียญ จากตัวตนหรือจากศักยภาพความสามารถเราเนี่ย เราจะหาเงินได้จากตรงนี้ เพราะฉะนั้นกลับมาอยู่ภายใน ดูสถานการณ์ กลับมาคลีนมาเคลียร์ตัวเอง ล้างตัวเองให้เป็นสว่างให้ว่างโล่งโปร่งเบาสบาย พร้อมรับสิ่งใหม่ๆ พร้อมดึงดูดสิ่งใหม่ๆนะคะ พร้อมที่จะดึงดูดศีลเสมอกันความถี่เสมอกันเข้ามานะคะ ดูข้อความของคนของคุณ The High Priestess ว่าคนของคุณมีแนวโน้มนะคะ ในทิศทางที่เขาตื่นรู้เขาอยู่ในโลกของเขา แม้ว่าจะเจอกันหรือยังคบกันหรือยังนะ เดี๋ยวเราอาจจะดูให้ แต่ตอนนี้เหมือนเขาตื่นรู้อยู่ในโลกของเขา เขาเจอจุดที่จะทำให้เขาเข้าสมาธิ จุดตื่นรู้จุดทำสมาธิของเขาอยู่ ตัวพลังงานของคุณก็อัปเกรดขึ้น มั่นคงขึ้น นะคะ มั่นคงขึ้นมีความสุขขึ้น จงทำต่อไป ความมั่นคงจากภายใน ความสุขจากภายใน สิบถ้วยและเก้าเหรียญ ของเขาคือ High Priestess เลยนะคะ เขาอาจจะปฏิบัติธรรมอยู่ อาจจะเริ่มเข้าสู่ทางธรรม อาจจะเริ่มที่จะตระหนักรู้ นะคะ เริ่มที่จะกลับเข้าสู่ภายใน กลับมาสนใจตัวเองมากขึ้น อืม เป็นแนวโน้มที่ดี เป็นไพ่ที่ตื่นรู้ทั้งสองฝั่งเลย มาดูข้อความของคุณ ห้าไม้เท้า โอ้ การเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเรื่องของการงานก็ดี เป็นเรื่องขององค์ความรู้การตื่นรู้ก็ดี เป็นเรื่องของการเรียนรู้บางอย่างที่คุณได้เรียนรู้มาตอนนี้มันกำลังจะพาคุณไปในทิศทางที่ดีขึ้น ออกจากความขัดแย้งก้าวเข้าสู่การเปลี่ยนแปลง นะคะ เป็นแนวโน้มที่ดีนะคะ ดูข้อความของคนของคุณ The Chariot หูไพ่เขา ไพ่เขาหรือเธอคนของคุณไม่แพ้กับคุณเลยนะ คุณมีความสุขเติบโต เริ่มมั่นคงในจิตใจ เริ่มมั่นคงในโลกภายในนะคะ เริ่มที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลง อยากพัฒนาตัวเอง อยากเปลี่ยนแปลงตัวเอง ฝั่งคนของคุณนี่คือมีโลกของตัวเองมากขึ้นละ เออ เริ่มที่จะเข้าสู่โลกภายในจักรวาลจัดสรรเขาละ เริ่มให้เขาได้เรียนรู้ทุกข์ รู้สุข รู้สัจจะความจริงนะคะ ได้ปฏิบัติเรื่องของงานจิตใจของเขา ของ ของเขาหรือเธอละนะคะ ชีวิตของเขามีการที่จะพัฒนาขึ้นนะคะ ความถี่ของเขามีแนวโน้มที่จะพัฒนาขึ้นด้วย เออ ยินดีกับพลังงานในวันนี้นะ ถ้าคุณเป็น twin ray นะคะ ข้อความของคุณอีกค่ะ เด็กถือไม้เท้า จงกล้าหาญพัฒนาต่อไป ไม่ว่าคุณจะรู้หรือไม่ว่าพลังงานตัวเองดีขึ้นหรือยัง จะสุขมากขึ้นหรือยัง หรือยังไม่รู้ว่าตอนนี้สถานะ สถานการณ์ตัวเองเป็นอย่างไร ก็จงมั่นใจเข้าไว้ว่าทำมาดีที่สุดละ นะคะ เราจะต้องผ่านไปให้ได้ในทุกๆเรื่อง เพราะเราก็เคยผ่านมาตลอด เราไม่เคยแพ้ แม้ว่าจะแพ้เราก็ลุกขึ้นได้ จงให้อภัย จงเป็นมิตรกับทุกๆคน ทุกๆพลังงาน ทำตัววางตัวให้เราถูกที่ถูกทิศถูกทางมากที่สุด ดูข้อความของคนของคุณ ราชินีถือดาบ เขามีความคิดที่เปลี่ยนแปลงไปนะคะ เติบโตขึ้น ไม่ว่าจะดูออกหรือไม่ก็ตาม คุณอาจจะดูออกหรือไม่ออก ก็ไม่เป็นไร วันนี้ให้ฟังและยิ้ม ยิ้มให้กับตัวเอง ที่ตัวเองก็เก่งเหมือนกัน และยิ้มให้กับเขา คนของคุณ เขาหรือเธอ ขอให้เขามีความคิดที่ดีขึ้น ตื่นรู้ขึ้น มีสติปัญญาที่ดี เพราะตอนนี้เหมือนเขาอยู่ในโลกของเขา เริ่มที่จะศึกษาการตื่นรู้บางอย่าง เริ่มที่จะขับเคลื่อนชีวิตและจิตวิญญาณและจิตใจ ไปในทิศทางที่ มีความคิดเป็นของตัวเอง ในแนวโน้มของเขาคือมีการยกระดับความคิดด้วยนะคะ เออ มีการยกระดับความคิดขึ้น ไม่ต้องห่วงเขา ทำพลังงานคู่กันไปแบบนี้แหละ รักตัวเองไป ตื่นรู้ในตัวเองไป นะคะ แฝดของคุณ ทวินของคุณนี้แม้ว่าจะเป็น twin ray ก็ตาม สองดวงจิต สองกายภาพ สองพลังงาน สองที่มา สองที่ไป ไม่มีความเชื่อมโยงกันแบบ twin flame แต่แน่นอนคุณทำ soul plan กันมาเพื่อจะพบจะเจอกัน ขอบคุณกันละกัน ขอบคุณตัวเองที่ได้พบเจอกันละกันนะคะ ว้าว ตัวคุณเองอยู่ในจุดที่ตอนนี้แบบพลังงานจิตใจของคุณ ค่อนข้างที่จะ พัฒนามาดีขึ้นนะคะ เป็น The Hermit คุณอยู่ในจุดที่ตระหนักรู้ รู้จิตรู้ใจรู้จักตัวเองมากขึ้น ก็ให้ คงสภาพแบบนี้ไว้นะคะ อย่าให้เราตกโฟลว์อย่าให้เราไปคาดหวังหรือรอคอยหรือมีพลังงานลบ เคลียร์พลังงานไป ยิ้มไป ไร้เงื่อนไขไป รักตัวเองให้มากขึ้นนะคะ รักเขาผ่านพลังงานไป รักคนของคุณผ่านพลังงานไปนะคะ อืม The Tower โอ้ เดี๋ยวพลังงานของฝั่งนั้นจะมีการเติบโตเปลี่ยนแปลง transformation ขึ้นนะคะ ฟังแบบนี้แล้วยินดีกับเขาไปเลย ยินดีกับเขาไปเลย ใช่ไม่ใช่รู้ไม่รู้เห็นไม่เห็นมันเป็นเพียงแค่มายาสมมุติ มันเป็นเพียงแค่อัตตาในโลกเรื่องราวในโลก เราหลับตาแล้วเราก็ สื่อสารกันผ่านจิต ผ่านโทรจิต ผ่านจิตใจ ผ่านความรู้สึกนั่นคือถูก ถูกต้องที่สุด กายภาพก็ปล่อยให้เล่นเกมไป ผิดบ้างถูกบ้างนะคะ ตื่นรู้บ้างไม่ตื่นรู้บ้าง กายภาพก็ ปล่อยวางไป แต่ใช้ให้เกิดประโยชน์นะคะ มาเดี๋ยวเราปิดจบแล้วดูซิ คุณและคนของคุณนี้ พลังงานเป็นคู่กันหรือไม่อย่างไร เจ็ดเหรียญนะคะ ก็อย่าหยุด จะใช่คู่กัน ไม่ใช่คู่กัน ทำให้ดีที่สุด นะคะ อย่าหยุด ทำมาดีแล้ว นะคะ ค่อยๆหว่านเมล็ด ค่อยๆเติบโตกัน ค่อยๆหว่านเมล็ด ค่อยๆเติบโตกันไปนะ นี่คือภารกิจที่คุณต้องมาทำ รีบร้อนไม่ได้ ทุกอย่างมีเวลาของมัน ทุกอย่างใช้เวลานะคะ โอ้ว้าว เจ็ดเหรียญและแปดเหรียญออกมาเคียงคู่เคียงข้างกัน นะ คุณทั้งสองคนไม่ว่ากายภาพคุณชีวิตของคุณเส้นเรื่องของคุณในโลกใบนี้จะเป็นคู่หรือไม่อย่างไร คุณจะรู้ได้ด้วยตัวเอง ผ่านการที่คุณ เข้าสู่โลกภายใน สื่อสารรับรู้พลังงานถึงกันหรือไม่ ตัวคนของคุณคนนี้สะท้อนอะไรคุณบ้าง เข้ามาให้พบได้เจอได้ยินได้ฟังได้รู้จักแล้ว คุณเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีหรือเปล่า นะคะ เป็นพลังงานดวงจิตวิญญาณที่เป็น soulmate เป็น twin ray กัน นะคะ วางเรื่องกายภาพลง อันนั้นเป็นผลพลอยได้เป็นรางวัลที่คุณทำดีแล้วตื่นรู้แล้ว นะคะ ถ้าเขาเป็นคนที่ใช่ยังไงก็จะเป็นคนที่ใช่ แต่เจ็ดเหรียญออกมาเคียงคู่แปดเหรียญแบบนี้ ไปต่อ ไปต่อที่ปัจจุบันไปเรื่อยๆ เจ็ดเหรียญคือปัจจุบันเติบโตไปเรื่อยๆ เก็บผลผลิต เก็บเกี่ยวไปเรื่อยๆ ในสิ่งที่ปลูกไว้ เติบโตก็เก็บเกี่ยว เติบโตก็เก็บเกี่ยว แปดเหรียญคือต้องตั้งมั่นฝั่งของเขานะ ตั้งมั่น ตั้งใจ เติบโตค่อยเป็นค่อยไปเช่นกัน เป็นพลังงานของการค่อยเป็นค่อยไปนะคะ คู่นี้พลังงานในวันนี้ อืม ข้อความออกมาดีนะคะ สรุปปิดจบคุณทั้งคู่ โชคชะตานำพาให้มาเจอกัน The Wheel of Fortune ไม่ได้มีอะไรบังเอิญ แต่ก็ไม่ได้มีอะไรที่จะต้องไปนั่งผูกมัด คุณมาเพื่อแก้เกม เล่นเกม เรียนรู้ ตื่นรู้ และพัฒนาตัวของตัวเองขนานกันไป ส่งพลังงานทำภารกิจคู่กันไปทำภารกิจคู่กันผ่านพลังงาน ผ่านจิตใจ ผ่านการพัฒนาตัวเอง ผ่านการผ่านการที่สะท้อนกันละกัน กระเทาะกันละกัน soulmate จะไม่ได้มากระเทาะคุณ ไม่ได้มาเป็นแฝดเป็นเงากระจก แต่เขาแค่มาเป็นตัวของเขา ที่ทำให้คุณเอ๊ะ เอะใจและนำมาแก้ไขตัวเอง เช่นกันในฝั่งเขาอาจจะเอ๊ะเอะใจและพัฒนาตัวเองไปในแบบของเขา จะไม่ได้ต้องทำเชื่อมโยงกัน แต่แค่มาพบมาเจอกัน นะคะตาม soul plan ตามแผนจิตวิญญาณ ตามโชคชะตาที่เราได้เกิดมา ทำบางสิ่งบางอย่างที่เราจะต้องมาพบมาเจอกันทำ soul plan มาว่าเราจะต้องลงมาเจอกันเมื่อไหร่ สะท้อนเรื่องอะไร ให้ตื่นรู้กันได้แล้ว เป็นอย่างไรแบบไหน เพราะฉะนั้นเช็ค soul plan ของคุณ soul plan ของคุณอยู่ที่จิตเดิมแท้ของคุณก็คือ higher self ภารกิจ Twin Ray Twin Flame จะต้องทำผ่าน higher self และตัวเราเท่านั้น และส่งให้กับพลังงานของคู่ของเรา หรือ higher self จะทำหน้าที่ต่อจากนั้นเอง นะคะแต่ถ้าเป็นคู่ soulmate and soulmate หรือคู่ทางโลก เราจะต้องใช้กายภาพอยู่ด้วยกัน ก็เรียนรู้จิตใจกันผ่านกายภาพ นะคะจิตวิญญาณจิตใจอาจจะเชิงลึกก็ได้ หรืออาจจะไม่เชิงลึกก็ได้ แต่เราจะเป็นคู่บุญคู่บารมี support กันเกื้อหนุนกันเป็นคู่ที่ครองคู่กันได้ทางโลก แต่ก็อาจจะเป็นภาวะทางโลกเนาะรักโลภโกรธหลงโกรธกันมีบุญมีบาปก็แล้วแต่ แต่มันจะเป็นทิศทางของการที่เป็นคู่มิตร คู่เพื่อนคู่บุญมากกว่าอันนั้น soulmate and soulmate แต่ถ้า twin ray เนี่ยเราจะตื่นรู้ พัฒนาตัวเอง แค่มีเพื่อนมาช่วย แค่มี soulmate มาช่วย เป็นคู่แทนที่จักรวาลส่งมาให้ อาจจะเป็นคนนี้หรือเปลี่ยนคนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องผูกติดผูกมัด หรือว่าผูกโยงเป็นจิตวิญญาณดวงเดียวกันแบบ twin flame นะคะ ก็ประมาณนี้สำหรับข้อความในวันนี้นะคะ เดี๋ยวเราพบกันใหม่ในคลิปต่อไปค่ะ